สวัสดีค่ะ หนูชื่อถุงทองค่ะ แม่นหยังนี่ขึ้นมาหยัง เบิ่ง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  ดื้ออีหลี <laughs> นอนอยู่ซื่อๆคืออีแม่ชายน่ะเห็นบ่น่ะเขานอนอยู่ซื่อๆน่ะ เป็นบ่นอนซื่อๆคือเขาเป็นบ่ ฮะ <laughs> เบิ่ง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 มันเตรียมสิขึ้นมา เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมันเบิ่งมันนั่นนั่นนั่นบ่ต้องมาสะกิดปับปับ <laughs> โอ้เกินไปอีหลีเกินไปแล้วเกินไปแล้วเบิ่งมันเจ็บเด้นี่ <laughs> ลงไป สิทำงานอย่ามากวนลงไปเลย บ่ต้อง บ่ต้อง ลงไปเดี๋ยวนี้ มา ลงไปบ่บ่เลยนะ บ่บ่ต้องบ่ต้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมัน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  กวนนี่กวนดีแล้ว เออ เนาะฉายเนาะ เห็นบ่ฉายเขายังบ่กวนมันนี่จอมป่วน กวนดีคัก อ่า เฮ็ดหยัง เออนั่งอยู่หั่นล่ะ นั่งลง นั่งลง ทองนั่งลง <laughs> มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมันตั้งท่าอีกแล้วมันตั้งท่าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มันตั้งท่าสิขึ้นมาหาข้อยอีกแล้ว บ่ต้องขึ้นมาเลยนะอย่านะ อืมแล้วก็นั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูนะนั่งลง นั่งลง <laughs> มันอีหลี